อุ้ยวันนี้ มีคนให้มาลัยกันแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณแบบครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่มาที่เจอผมเหรอฮะเนี่ย โอ้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ยกนิ้วให้ขอบคุณอะไรนะ สุดยอดมากเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณมาก อะไรนะฮะ ถ่ายรูปด้วยนะมาถ่ายเลยจ้ะ อุ้ยมาจากสารคามเลยนะฮะ อุ้ยชื่นใจ นะครับ อุ้ยแม่นางลำปาง ให้ช่อโอ้ยขอบคุณมากๆโอ้ช่อใหญ่มากนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ใช่ไหม อันนี้คือเจ้าของแม่คือเจ้าของช่อใช่ไหม โอ้ยแม่จินลำปางเหรอเนี่ย เอาแม่ไหนเอาคืนไป เอาแม่นันลำปาง ผิดเพราะว่าแม่ยืนข้างแม่จินไงนะ คนเรามันเบอร์ผิดพลาดกันได้นะแม่นะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากน่ารักมากคิดถึงมากเช่นกันจ้ะ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปหน่อย ดอกไม้ ขอบคุณครับขอบคุณแม่มากขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ถ่ายไหม
ขอบคุณครับ
ไม่ถ่ายแล้ว
นี่ของแม่
ถ่ายไหมไม่ถ่ายไม่ให้ทีใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยครับ อ่ะขยับจังหวะกันบ้างครับต่อไปเลยจ้ะเพลงนี้นะครับอยากตามไปบ้านนะ แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาดน้ำ แม่ที่สาวขายหอยแครงน้ำแดงขายข้าวต้มมัด เสื้อผ้าแพร แม่กระดิน หากิน มีสารพัดเจอสาวผมดัดช้อนตาส่งยิ้มหัวใจกลุ้มกลิ่มสลึงสลือแก้มแดงอุ้มแตงเต็มมือ หุ่นโรสวดทรง ลูกสาวแปรเลยสวยหน้าตาหวานสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันเอามือกุมซอยห้อยคอแขวนคอคุณแท้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกนั่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญใส่สายคงไม่อายพระเนรท่านมองแต่งงานแล้วต้อง3 ปีสองคน เจอคนงาม3,000ตำบล ก็ไม่งามเท่าคนงามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันเอามือกุมซอยห้อยคอแขวนคอคุณแท้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะเพียง ช่วยดลจิต การนา ให้มารักโลกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญไปสายคงไม่อายพระเนรท่านมองแต่งงานแล้วต้อง3 ปีสองคน เจอคนงาม3,000ตำบล ก็ไม่งามเท่าคนงามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ขอบคุณครับ